นิทานเรื่องทอมเด็กชายตัวจิ๋ว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีครอบครัวของช่างตัดไม้ครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวของเขามีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด6คน คือพ่อ แม่และลูกชายทั้ง4คน ลูกชายทั้ง3คนนั้นมีรูปร่างสมส่วนสมวัยตามปกติเหมือนกับเด็กทั่วไป แต่ลูกชายคนที่4ที่ชื่อว่าทอมนั้นกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้น ทอมเกิดมาพร้อมกับรูปร่างที่เล็กมากๆจนน่าตกใจ นอกจากรูปร่างที่เล็กของเขาแล้ว ทอมก็ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างไปจากเด็กคนอื่นๆ แถมยังฉลาดมากๆอีกด้วย ในตอนแรกทุกคนในครอบครัวต่างก็พากันสงสัยว่าทำไมทอมถึงได้ตัวเล็กแบบนี้ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า พวกเขาก็ชินและลืมมันไปในที่สุด และในทุกๆปี ทอมจะสูงขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่เขาก็ยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดีไม่ต่างจากพี่น้องคนอื่นๆเลย ครอบครัวของทอมยากจนมากๆ ในทุกๆวันพี่น้องทั้งสี่จะต้องเดินเข้าไปในป่า เพื่อหาเห็ดและเบอร์รี่มาเป็นอาหารประทังชีวิต ในเช้าวันหนึ่ง ทั้งสี่พี่น้องพากันเดินเข้าป่าเหมือนอย่างเช่นปกติ แต่เมื่อเดินทางมาระยะหนึ่ง เด็กชายทั้งสี่ก็พบกับยักษ์ผู้โหดเหี้ยม ที่ทุกคนในละแวกนั้นต่างพากันหวาดกลัว ยักษ์ผู้โหดเหี้ยมตนนี้มีรองเท้าวิเศษที่ทำให้เขาสามารถเหาะได้ เขามักจะเหาะไปตามที่ต่างๆ เพื่อจับผู้คนและสัตว์มากินเป็นอาหาร พร้อมกับปล้นเอาของมีค่าของพวกเขาไปอีกด้วย แต่มันก็ยังมีความลับที่ผู้คนทั่วไปยังไม่รู้ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ยักษ์ผู้โหดเหี้ยมถอดรองเท้าวิเศษของเขาออก เขาก็จะไม่สามารถเดินหรือไปไหนมาไหนได้เลย กษัตริย์ที่อยู่ในเมืองนั้นจึงมีคำสั่งว่า ถ้าใครสามารถปราบยักษ์ผู้โหดเหี้ยมตนนี้ได้ เขาจะมอบรางวัลเป็นของมีค่าจำนวนมหาศาลให้กับคนผู้นั้น แต่ไม่ว่านานแค่ไหน ก็ยังไม่มีใครที่สามารถปราบยักษ์ตนนี้ได้เสียที และวันนี้สี่พี่น้องผู้โชคร้ายก็พบกับยักษ์ผู้โหดเหี้ยมเข้า พวกเขาจึงโดนจับตัวเอาไว้เพื่อเป็นอาหารสำหรับมื้อต่อๆไปของยักษ์ตนนั้น ยักษ์ผู้โหดเหี้ยมวางแผนที่จะเรียกค่าไถ่จากพ่อแม่ของสี่พี่น้อง และหวังที่จะจับพวกเขามาเป็นอาหารอีกด้วย
ฉันจะเอาพวกนายไปขังไว้ในห้องใต้ดินที่บ้านของฉัน และเรียกของมีค่าจากพ่อแม่ของพวกนายเยอะๆเลย และฉันก็จะจับพวกเขาไว้เป็นอาหารด้วย
สี่พี่น้องหวาดกลัวและไม่รู้จะต้องทำยังไง เพื่อให้หนีรอดออกไปได้
ปล่อยพวกเราไปเถอะ บ้านของเรายากจนมาก และพ่อกับแม่ของพวกเราก็ไม่มีของมีค่าใดๆให้ท่านหรอก แม้แต่อาหารที่จะกินในแต่ละวัน พวกเราก็ยังแทบจะหาไม่ได้เลย แล้วพวกเราก็ยังไม่มีเนื้อหนังให้ท่านได้กินอย่างที่ท่านหวังไว้ด้วย
ไม่ต้องห่วง ถ้าพ่อกับแม่ของพวกนายไม่มีของมีค่าหรือไม่ยอมมา ฉันก็จะจับพวกนายทำเป็นอาหารทีละคนทีละคนอยู่ดีนั่นแหละ
ยักษ์ผู้โหดเหี้ยมจับเด็กทั้งสี่กลับมาที่บ้านของเขา และขังพวกเขาไว้ที่ห้องใต้ดิน จากนั้นเขาก็เดินขึ้นไปข้างบน ในห้องใต้ดินของยักษ์ผู้โหดเหี้ยมนั้น ทั้งมืดและน่ากลัวมากๆ เด็กชายต่างพากันร้องไห้และกอดกันด้วยความกลัว ส่วนทอมน้องชายคนเล็กกลับสังเกตไปรอบๆ และเห็นว่าในห้องใต้ดินนั้นมีรูเล็กๆซ่อนอยู่ เมื่อสบโอกาสและทางปลอดโปร่ง ทอมก็ลองลอดเข้าไปในรูเล็กๆนั้น เขาค้นพบว่ามันสามารถเชื่อมไปยังห้องครัวชั้นบนในบ้านของยักษ์ตนนั้นได้ ทอมเห็นยักษ์ผู้โหดเหี้ยมกำลังนั่งหลับอยู่ที่โต๊ะอาหาร เพราะในทุกๆวันยักษ์ผู้โหดเหี้ยมจะดื่มไวน์จนเมา และหลับสนิทจากการกินอาหารเย็นของเขาอิ่มแล้วแบบนี้เป็นประจำ ทอมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะแอบย่องไปขโมยกุญแจ เพื่อไปช่วยพี่ๆของเขาออกจากห้องใต้ดินได้ และแล้วทอมก็ขโมยกุญแจและช่วยพี่ๆของเขาออกมาได้สำเร็จ จากนั้นสี่พี่น้องก็รีบพากันวิ่งหนีด้วยความเร็วเท่าที่พวกเขาจะทำได้ พร้อมทั้งยังคอยเฝ้ามองด้านหลังไปจนตลอดทาง เพราะกลัวว่ายักษ์ผู้โหดเหี้ยมนั้นจะตื่นขึ้นมาและตามพวกเขาทัน ขณะนั้นเองยักษ์ผู้โหดเหี้ยมก็ตื่นขึ้น และพบว่าเด็กชายทั้งสี่นั้นได้หายไปแล้ว เขาโมโหและโกรธมากๆ จึงรีบไล่ตามหลังสี่พี่น้องนั้นไปทันที ยักษ์ผู้โหดเหี้ยมเหาะขึ้นไปบนท้องฟ้า และพยายามมองหาทั้งสี่พี่น้องทั่วทุกที่ แต่หายังไงก็ยังหาไม่เจอ แต่เนื่องจากยักษ์ผู้โหดเหี้ยมเมาและก็เริ่มรู้สึกเหนื่อย เขาจึงหยุดที่เนินเขาลูกหนึ่งเพื่อนอนพักก่อน และตั้งใจว่าเมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาจะตามหาสี่พี่น้องนั้นอีกครั้ง ในขณะเดียวกันมันก็บังเอิญมากๆ ที่ทอมและพี่ๆของเขานั้นได้ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำด้านล่างเนินเขาลูกนั้นเช่นกัน ในตอนที่สี่พี่น้องเห็นยักษ์ผู้โหดเหี้ยมมาที่เนินเขา และนอนอยู่ด้านบนเหนือหัวของพวกเขานั้น ทั้งสี่พี่น้องต้องพยายามอย่างมากที่จะไม่ส่งเสียงออกมา ถึงแม้จะหวาดกลัวมากแค่ไหนก็ตาม พวกเขาได้แต่รอให้ยักษ์ผู้โหดเหี้ยมนั้นนอนหลับไปเสียก่อน หลังจากสี่พี่น้องแน่ใจว่ายักษ์ผู้โหดเหี้ยมนั้นหลับสนิทแล้ว พวกเขาก็พากันวิ่งออกจากถ้ำทันที แต่ทอมน้องชายคนสุดท้องกลับไม่ทำอย่างนั้น เขาสงสัยว่าที่ยักษ์ผู้โหดเหี้ยมตนนี้สามารถเหาะได้ อาจเป็นเพราะรองเท้าของเขานั้นเป็นรองเท้าวิเศษ และคิดว่าถ้าตัวเองได้รองเท้าคู่นั้นมา ก็จะทำให้เขาเหาะได้เช่นกัน และยังสามารถไปในที่ต่างๆ เพื่อหาอาหารมากมายมาให้ครอบครัวได้อีกด้วย ทอมตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปหายักษ์ผู้โหดเหี้ยม และลองถอดรองเท้าของเขาออก จากนั้นเขาก็ลองสวมรองเท้าวิเศษของยักษ์ตนนั้นทันที และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น รองเท้าวิเศษเริ่มเล็กลงเรื่อยๆ จนพอดีกับเท้าของเขาในที่สุด ทอมแทบจะไม่อยากที่จะเชื่อสายตาตัวเอง และมันก็เป็นอย่างที่เขาคิดไว้ รองเท้าวิเศษคู่นั้นทำให้ทอมเหาะได้ เมื่อทอมกลับไปถึงบ้าน เขาก็เห็นว่าทุกคนนั้นกำลังรอเขาอยู่ พ่อกับแม่ต่างพากันดีใจที่ได้เห็นลูกๆของพวกเขากลับมาอย่างปลอดภัย ทอมได้เล่าทุกอย่างให้พ่อกับแม่ของเขาฟัง และเมื่อกษัตริย์ได้ข่าวการปราบยักษ์ผู้โหดเหี้ยมของทอม เขาก็ได้ให้รางวัลตามที่ประกาศเอาไว้ ทอมได้รับของมีค่ามากมาย และทำให้ครอบครัวของเขาไม่ต้องลำบากอีกต่อไป ขณะเดียวกันนั้น ยักษ์ผู้โหดเหี้ยมที่เสียรองเท้าวิเศษไป ก็ไม่สามารถเดินได้และไม่สามารถสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนได้อีกเลย เขาได้แต่ติดอยู่ที่เนินเขาแห่งนั้นด้วยความหิวโหย และยากลำบากไปตลอดกาล